เย็นตูดไหมลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ พามีมานั่งนอกบ้านครับผม สบายใจจังเลย ชอบ ชอบมานั่งหน้าบ้าน อากาศอบอุ่น สิบกว่าองศา ไม่มีลมก็จะไม่เย็น ไม่หนาว ไม่เย็น ถ้ามีลมพัดจะเย็น เย็นกว่าปกติ ลูกวิน เป็นไงครับ ไม่ได้เอาลูกออกหันหน้าตากแดด เดี๋ยวแสบตา แม่เอาเก้าอี้มานั่งก่อน เมื่อยค่ะ ไม่เมื่อยค่ะ น้องวินยังไม่เมื่อยนะคะ น้องวิน จิ๊บจิ๊บไม่มาหรอก เพราะว่าเรามานั่งอยู่จิ๊บจิ๊บกลัว ทำไรมือทำไรฮะ แอบดึงหญ้าแม่เหรอ วินแอบดึงหญ้าแม่เหรอ โอ๊ยแม่หนาวอ่ะ ขอตากแดดหน่อย ขอตากแดดหน่อย ขอนั่งตากแดดหน่อย วินมือทำอะไรครับ มือทำอะไรครับ ดึงหญ้าแม่เหรอลูก <laughs> ไม่น่างั้นนะ ตอนนี้ประมาณน่าจะเก้าโมงครึ่งนะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว อึเรียบร้อย เปลี่ยนแพมเพิร์สเรียบร้อย วันนี้แม่ไม่ทันอีกแล้วค่ะ ลูกอึก่อน ลูกอึแตกก่อนที่แม่จะพาไปนั่งโถ ไม่ประสบความสำเร็จอีกแล้วค่ะวันนี้ ลูกวินวิเคราะห์อะไรลูก วิเคราะห์อะไรอยู่ นิ่งนิ่งหนองนิ่งหนองนิ่งหนองนิ่งนิ่งหนองนิ่งหนองนิ่งหนอง วิเคราะห์อะไรอยู่คะ ภาวิน ดูเขาดูเขา เฮ้ยคานเป็นเหรอ กล้าคานเหรอ มันแย่ๆนะ มันเย็นๆนะ มันไม่เหมือนพื้นนะ กล้าคานเหรอลูก <laughs> จำหน้า คิดอะไรอยู่ หมูอ้วนคิดอะไรอยู่คะ หมูอ้วนคิดอะไรอยู่คะ ไม่หน้าม้าเรียงสวยขนาดนั้น ทำอะไรลูก อืม อืม นั่น ดึงออกมาแล้วครับผม รถไฟลูก รถไฟวิ่ง พ่อวินดูอะไร หืม พ่อวินดูอะไร ส่องส่อง ในความ เห็นไม่เห็น ไม่เห็นน่ะ นี่มีดอกไม้ ดอกไม้ใบหญ้าขึ้น ถ่ายรูปต่อ พี่บินคะ พี่บินนิ่งมากเลยค่ะ หืม Baby shark ตึ๊ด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  Baby shark ตึ๊ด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 ทำไมไม่เล่นล่ะคะ ทำไมล่ะคะ อ้าว ทำไมขากางเกงมันมีแต่ อ้าว เต้นช้า พาวินสวัสดีครับ ทำไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย เก่ง เก่ง Räck upp händerna โอ้ ยังจำได้ เก่ง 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 bye bye ทำไง bye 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 อย่างงี้ bye bye มือเดียว มือเดียว bye bye เอาสองมือก็ได้ เอาสองมือก็ได้ เก่งจังเลย พาวิน พาวิน puss puss ทำไง puss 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 อ่า จุ๊บจุ๊บ แหยงเปล่าลูก แหยงมือเปล่า พาวินแหยงมือเปล่า ให้เต็ม เต็มหน้าหน่อย เอาหมู หมู หมูอยู่ให้เต็มหน้าหน่อยลูก ลูกวิน ลูกวินครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ความโฟกัสหายไปไหนหมด ฮัลโหล ได้แล้วดีกว่า เดี๋ยวพาอุ้มเดินเล่นนิดนึง หน้าตาเซ็งมาก เซ็งมาก แต่ถือว่าอารมณ์ดี เพราะให้ทำอะไรก็ยังทำอยู่ แม่ยังงงอยู่ตอนนี้ลูกต้องการอะไร โอเคครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย พาวิน บ๊ายบาย ไปละ ไปละ แม่วางวิดีโอแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ